ผู้ใหญ่เขาคิดอะไรกันอยู่ ตรงนี้ในกระบวนการการแก้ไขปัญหาของเยาวชนบ้านกาญจนาเนี่ยคือที่นี่มันตรงจุดที่สุดแล้ว
เราซีเรียสตรงที่ระบบและบ้านกาญจนาเราไม่อยากให้มันกลับไปสู่ศูนย์ฝึกที่มันเหมือนกับศูนย์ฝึกอื่นๆนะครับ
เราอยากจะให้มีบ้านอย่างนี้เพื่อจะมีเยาวชนดีๆในภายภาคหน้าอาจจะเป็นดอกไม้ดอกเล็กแต่ว่ามันจะเบ่งบานทุกๆที่อะครับ
เพราะว่าเรารู้สึกว่านี่ก็คือเป็นบ้านหลังที่สองที่ทำให้เราเติบโต
วันที่ผมเข้าบ้านกาญจนาวันแรกนะแล้วป้ามนมากอด มันเป็นกอดที่แบบ กอดแรกที่เรารู้สึกว่าป้าคนนี้คือใครคืออยู่ดีมากอดเราทำไมอ่ะนับต่อจากนั้นเรารู้สึกว่ากอดเนี้ยมันเป็นกอดมหัศจรรย์มากกอดที่มันเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนทั้งความรู้สึกความคิดณนาทีนั้นเราอาจจะไม่ได้รับรู้เลยเพราะว่าเรามาจากบ้านต้นทางที่มันทรหด ทุกอย่างมากแล้วอยู่ดีมากอดเราอาจจะไม่รับรู้วันนั้นแต่หลังจากนั้นเรารับรู้ถึงความดีความรักความเอาใจใส่ของป้ามนมากที่สุด
จริงๆได้ผ่านกระบวนการของยุติธรรมเนี่ยผ่านศูนย์ฝึกต่างๆมานะครับแล้วจนท้ายสุดเนี่ยมาอยู่ที่บ้านกาญจนาภิเษกนะครับบ้านกาญจนาภิเษกเนี่ยก็คือมันจะเป็นศูนย์ฝึกที่ จะต่างจากระบบอื่นๆที่ไม่ว่าจะกรมพินิจต่างๆนะครับไอ้ศูนย์ฝึกต่างๆเนี่ยคือระบบในบ้านการเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นเลยนั่นนะครับผมที่บ้านการเนี่ยเขาจะฝึกเกี่ยวกับวิชาชีวิต ฝึกให้เราคิดวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยครับผมทำให้เราแบบรู้สึกเห็นอกเห็นใจแล้วก็เห็นผลพวงที่จะตามมาจากปัญหาต่างๆที่เราทำไปอะไรเงี้ยครับ
มันดึงด้านสว่างของเราออกมา คือบางคนอ่ะไม่มีตัวตนของตัวเอง ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนยังไง ไม่รู้ว่าตัวเองคือมีด้านดีอยู่ในตัว มีด้านสว่างอยู่ในตัว แต่คือแค่ด้วยการสิ่งแวดล้อม หรือว่าสังคมรอบข้าง หรือสิ่งที่เขาเป็นอยู่อ่ะ เอาด้านมืดของเขามาเล่น ทำให้เขาต้องดึงปีศาจในตัวเขาออกมา เพื่อปกป้องตัวเขาเองในเวลาที่เขาอยู่ในด้านมืด แต่พอมาอยู่ในบ้านกาญจนา มันไม่มีเรื่องของอำนาจ มันไม่มีเรื่องของการริดรอนสิทธิมันทุกคนมันมีความเสมอภาค มันเป็นอำนาจร่วมทั้งหมด มันสนิทใจ มันสบายใจ แล้วเรารู้สึกปลอดภัยในเวลาที่เราจะได้อยู่ในบ้านกาญจนา ในช่วงเวลาที่เราอยู่ในภายใต้คำสั่งศาลในเวลานั้น
มันไม่แฟร์กับไม่เกี่ยวกับป้ามนนะไม่แฟร์กับเยาวชนรุ่นต่อไปที่เขาไม่ได้ตั้งแต่กำเนิดเขาพร้อมที่จะปรับปรุงเหมือนตัวเรา เราเลยบอกว่าเรานะแต่เราเปลี่ยนตัวเองได้อะคือเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับสังคมปัจจุบันส่วนใหญ่อะที่มีเด็กกระทำความผิดเยอะๆและเขาไม่ได้มีโอกาสได้รับรู้หรือได้การช่วยเหลือของอย่างเงี้ยของบ้านกาญจนาภิเษกครับ
พวกเราที่เป็นผู้รอดกว่า 90 ถึง 95% ความจริงกรมพินิจต้องหาทางขยายผลหรือสนับสนุนบ้านกาญจนาภิเษกอย่างจริงจัง เข้มแข็ง แทนการปิดหูปิดตาปิดปากเสมือนค้นพบนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนที่นี่ไร้ค่าไม่มีความหมายใดๆต่อภารกิจ
สิ่งต่างๆที่ท่านพูดมามันค่อนข้างจะรู้สึกด้อยค่าคนที่ทำงานกับพวกผมมาด้วยแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมามันถ้ามันจะต้องหยุดตรงนี้ปุ๊บแล้วยังไงต่อสิ่งที่มันผ่านมา
ผมตกใจว่าผู้ใหญ่เขาคิดอะไรกันอยู่ เพราะว่าตรงนี้ในกระบวนการการแก้ไขปัญหาของเยาวชนจากที่ผมอยู่บ้านต้นทางมาอยู่บ้านเมตตาบ้านกรุณาแล้วบ้านกาญจนาเนี่ยเรารู้สึกว่าการแก้ไขปัญหาของเด็กของเยาวชนคือที่นี่มันตรงจุดที่สุดแล้ว ไม่ได้แก้ไขปัญหาแค่ตัวเรา มันแก้ไขปัญหาครอบครัวเยียวยาความรู้สึก คือสอนให้เรารู้ค่าความเป็นมนุษย์การละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นอะไรพวกนี้คือมันเป็นวิชาชีวิต
เราไม่ได้เป็นห่วงว่าป้าจะหลุดจากตำแหน่งหรืออะไรเงี้ยผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเราซีเรียสตรงที่ระบบและบ้านกาญจนาเราไม่อยากให้มันกลับไปสู่ ศูนย์ฝึกที่มันเหมือนกับศูนย์ฝึกอื่นๆนะครับเราอยากจะให้มันมีแล้วก็อยากให้มันงอกเงยเพิ่มขึ้นด้วยในประเทศนี้ครับนวัตกรรมต่างๆที่ป้าค้นพบแล้วมันก็เหมือนคล้ายๆกับการที่เราผลิตรถออกมาได้คันหนึ่งแล้ว ขอแค่คนที่ขับรถเป็นขอแค่คนที่มีสติในการขับรถแล้วก็มีความเข้าใจในการขับรถและการใช้งานมันก็สามารถจะขับเคลื่อนรถคันนั้นได้และบ้านการก็เหมือนกันครับขอให้คนที่มีใจมีความเข้าใจในตัวเด็กและเชื่อว่าเด็กเปลี่ยนได้จริงๆก็สามารถมายืนในจุดตำแหน่งผู้บริหารได้ครับ
และถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เขารู้ถึงการทำงานของบ้านกาญจนาจริงๆเข้าไปมองลึกๆจริงๆว่า 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบ้านกาญจนาทำอะไรบ้างป้ามลคิดกระบวนการนวัตกรรมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆไม่ได้ว่าหยุดที่ต่อยอดมาเรื่อยๆและมีผลประจักษ์ชัดเจนว่ามีเยาวชนตัวตนชัดเจนที่เขายืนยันตัวตนได้ว่าเขาเปลี่ยนได้จากที่นี่
หลายๆคนปล่อยจากคุกไม่มีใครรู้สึกว่าอยากจะก้าวหลังก้าวเดินกลับไปใช่ไหมครับแต่ว่า ทุกวันนี้ผมยังมีโอกาสที่ไปหาบ้างได้แวะเวียนเข้าไปใน หาป้าหาบ้านการอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่านี่ก็คือเป็นบ้านหลังที่สองที่ทำให้เราเติบโตเราถึงได้อยากย้อนกลับไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่าบ้านการก็คือเขาให้อะไรเรามากให้ชีวิตอีกมุมหนึ่งของเรากลับคืนมาดีกว่า
เราอยากให้ผู้ใหญ่เปิดใจกับสิ่งที่มีอยู่เปิดใจเพราะว่าสังคมนะตอนนี้มันรุนแรงกับเยาวชนมากซึ่งเยาวชนปกติไม่สามารถเอาตัวเองอยู่รอดในสังคมณปัจจุบันได้แน่นอน เราอยากจะให้มีบ้านอย่างนี้เพื่อจะมีเยาวชนดีๆในภายภาคหน้า อาจจะเป็นดอกไม้ดอกเล็กแต่ว่ามันจะเบ่งบานทุกๆที่ครับ